ผู้บริหารสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก คุณทวินันท์ คงคราน รองผู้อำนวยการใหญ่ด้านการสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กร สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับคุณโดฮยองคิม ประธานบริษัท ทีเค เวิลด์ จำกัด รวมทั้งคุณโจจุงกู ประธานบริหารบริษัท ทีเค กรีน จำกัด ผู้ผลิตรายการพร้อมสองพิธีกรคู่หู ต้นหอม ศกุนตลาและบอย-ภิษณุ รวมถึง mentor ชื่อดังเชียร์-ฑิฆัมพร และอ้นสราวุธ รวมทั้ง ได้มีการแถลงข่าว King of Sales บัลลังก์นักขาย 2 ซึ่งจะพร้อมออกอากาศทางททบ 5 ในเดือนตุลาคม เริ่ม on air ตอนแรกตั้งแต่วันศุกร์ที่ 4 ตุลาคม 2567 เวลา 21 น.ถึง 22 น.ต่อเนื่องทุกวันศุกร์จำนวน 13 ตอนด้วยกัน
ที่ซีซั่น2นะคะที่ความแตกต่างจะแตกต่างจากซีซั่นแรกเราก็ได้เห็นในงานแถลงข่าวแล้วเนาะความตื่นเต้นคือเราจะมี mentor ใหม่ ซึ่ง mentor เนี่ยเป็นนักขายมืออาชีพ มีแบรนด์เป็นของตัวเอง แล้วก็ทำการขายจริง ฉะนั้นเทคนิคต่างๆของ mentor ในการคัดเด็กหรือในการวางแผนหอมว่าซีซั่นนี้มันจะมีความเข้มข้น ปีนี้เราได้พิธีกรเสริมที่
พิธีกรหลักคู่ดีกว่า อย่าพูดเสริม
ค่ะเรามีพิธีกรเพิ่มอีกหนึ่งคน ซึ่งเป็นพิธีกรมืออาชีพ เป็นคู่ขวัญที่เคยอยู่ในบ้านหลังนี้ บ้านหลังเดิม
ถูกต้อง
ที่โด่งดังกันมาในช่อง 5 เราก็จะกลับมาทำรายการด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเหนื่อย production นิดนึงในเรื่องของการตัดต่อน่าจะมีตีกัน
<laughs> แต่สนุกแน่นอนผมว่า
ค่ะ
ถ้าเราสองคนทำงานร่วมกันนะผมว่ามีความที่เราทำงานกันมานานมากจริง
เข้าขากัน
ๆ แล้วก็ช่อง 5 เหมือนกลับมาบ้านเก่าเนาะ
ใช่ค่ะ
เคยมีอยู่ 5-6 ปีที่เรามาทุกนี้ทุกเช้าเลยฮะทุก8โมงเช้าเหมือนแบบมาก็มาเจอแต่แบบพี่ๆคนหน้าคุ้นเคยอะไรเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
มาครั้งนี้กับบัลลังก์นักขายซีซั่น2ด้วยผมว่ามันน่าจะทำให้ รายการนี้นะฮะมันเข้มข้นขึ้นสนุกขึ้นพร้อมกับ
สนุกขึ้น
mentor ที่แบบ ปากดีด้วยแล้วก็มีความคิดที่ดี
<laughs> เก่งเก่งพูดดีพูดดีพูดดีคอมเมนต์ดีคอมเมนต์ดี
พูดดีพูดดีไม่ใช่ปากดี อย่างคุณเชียร์พี่อ้นสราวุธอย่างเงี้ยคุณมิกบรมวุฒิอย่างเงี้ยคุณ
เอ อ
โอ้แต่ละคนขายเก่งๆทั้งนั้น
คือเราอะเรายังเห็นเชียร์ในการทำ commentator หรืออะไรบ้าง แต่เราไม่เคยเห็นพี่อ้นที่มาในมาดเธอแล้วเขาไว้หนวดอะคิดดูว่า
เขาน่ากลัวมากคนนี้ผมบอกเลย
เขาจะข่มขวัญคู่ต่อสู้ขนาดไหน เพราะพวกเขาต้องมาแข่งกันด้วยนะ แล้วก็ซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีความเป็นรูปเป็นร่างที่เราเคยเห็นแล้ว ฉะนั้นน้องๆที่จะเข้ามาสมัครเนี่ยหอมว่าอาจจะเดาทางได้ อาจจะเตรียมการรับมือมานะคะ แล้วหอมว่านี่แหละคือความเข้มข้นของรายการบัลลังก์นักขายซีซั่น2ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็สามารถสมัครแล้วได้ด้วยนะฮะเพราะว่าเราจะเปิดรับสมัครนะครับจนถึงสิ้นเดือน
ค่ะ สิงหาคม
สิงหาคมนี้นะฮะแล้วเราจะถ่ายทำกันยาตุลาวันที่ 4 on air แล้ว
ใช่ค่ะ ยังไงฝากเป็นกำลังใจกับน้องๆ แล้วก็ขอให้น้องๆ นะคะ น้องๆ พี่ๆ นะใครก็ตามที่อยากประสบความสำเร็จในด้านการขายออนไลน์ มาเอาเทคนิคที่นี่ เอาเทคนิคไม่พอ คุณขายของคุณได้เปอร์เซ็นต์ เงินรางวัลคุณก็ได้ แล้วเงินรางวัลก็สูงสุดปีนี้เนี่ยนะคะ คือ 1 ล้านบาท แล้วยังมีแพ็กเกจเที่ยวเกาหลีด้วย
โดยรวมแล้วประมาณ1,800,000 บาทคุณเพราะว่าที่
เกือบ 2 ล้านเกือบ
2 ที่ 2ได้
2 ล้าน
500,000 ที่ 3 ได้ 300,000 นะคุณนะ
ใช่ค่ะ
ฮะถ้าไม่ได้รางวัลไปก็ได้ประสบการณ์แหละในการแบบ สร้างอาชีพให้ตัวเอง
ในการขายของ อย่าทิ้งโอกาสนี้ค่ะมาร่วมสนุกด้วยกันหอมเชื่อว่าสนุกแน่นอนค่ะ
ครับ ก็ครั้งนี้เป็นการรวมกับ ประเทศเกาหลีด้วยนะฮะแพลตฟอร์มนี้นะฮะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะฮะขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
พี่อ้นมา
พี่
เจอแล้วพี่อ้นครับพี่อ้นกันเชียร์ฮะมา
โอนพี่เชียร์
ค่ะ อ๋อ
โอเค
เอาเลยเอาเลย
พี่โอนเชียร์เข้าเลยตรงนี้เลย
อ่ะพี่เอาเลยพี่อ้นเลยค่ะ
ช่วยก่อนช่วยก่อน
ไม่แต่พี่หอมพูดดีนะเพราะว่าไม่เคยเห็นพี่อ้นเป็น mentor จริงๆให้พี่อ้นพูดก่อนเลยพี่อ้นพูดก่อนเออ
ใกล้เลยใกล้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 หน่อย
โอเคฮะก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกไปในตอนแถลงข่าวนะครับบอกว่า
ใช่ อืม
คือการขายเนี่ยเราคิดถึงเงินอยู่แล้วแหละครับเราอยากได้เงินเราอยากประสบความสำเร็จแต่ว่า
อืม
ผมว่าโลกใบนี้สอนเราหลายๆเรื่องในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่เงินแล้วล่ะที่เราต้องการมันคือคุณธรรมมันคือความรู้สึกรับผิดชอบของผู้บริโภคแล้วก็ผู้ผลิตด้วยเพราะฉะนั้นการเป็นคนขายเนี่ยสิ่งที่เราจะให้ที่มากที่สุดคือในมุมของผมนะผมรู้สึกว่าอยู่ตรงนี้อย่างน้อยที่สุดแล้วโอเครายการสนุกแน่ๆเรามี
อืม
production ที่ดีอะไรทุกอย่างทีมงานที่ดีแต่ว่าถ้ามันเป็นเกร็ดอะไรที่ทำให้สังคมมันดีขึ้นได้ในมุมของคนขายเนี่ย
อืม
มันน่าจะช่วยกันอุ้มสังคมให้สูงขึ้น
อืม
และสองคือว่าผมอยากจะฝากบอกทุกคนนะครับที่ดูไลฟ์หรือว่าดูงานตรงนี้อยู่บอกว่า อย่าดูถูกตัวเองมาเอาเงินกันครับมาเอาประสบการณ์มาเอาความรู้อย่าดูถูกว่าฉันคงไม่ใช่คนที่เขารอคอยอยู่ฉันคงทำไม่ได้ความคิดอย่างนั้นให้ลืมไปเลย
อืม
อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่เรารอคอยกันอยู่และคุณจะเป็นที่หนึ่งของเราครับผม
ใช่มาเจอ mentor ที่กร้าวใจดูสิ
ก้าวใจ ดูสิ
นะคะกับ
แต่ว่ามีรอยยิ้มที่อบอุ่นนะครับ
ถูก
นี่คนนี้เขามีคุณธรรมส่วนคุณล่ะ
นี่ฮะ มีความก้าวร้าวไงคะ สู้กับพิธีกรเสริมรองใช่
ตีพิธีกรตีพิธีกรไหม
ใช่นะคะก็รู้สึกยินดีเป็นเกียรติค่ะเพราะว่าคือจะบอกว่านี่มันเป็นโอกาสที่น่าสนใจคือเป็นความร่วมมือของมืออาชีพสองฝั่งเลยทั้งไทยทั้งเกาหลีเองนะคะแล้วก็คือจริงๆแล้วทุกวันนี้เหมือนนักขายหรือว่าอุ้ยคนอยากหาอาชีพทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาชีพเสริมหรือบางคนกลายมาเป็นอาชีพหลักก็ตามนะคะคือวันนี้นักขายเหล่านี้นะคะคือจะมาพร้อมกับโอกาสที่ดีนะคะต่อให้คุณไม่ได้เงิน1ล้านบาทเลยหรือต่อให้คุณไม่ได้อะไรเชื่อเถอะว่าสิ่งที่จะได้จากรายการนี้มันจะไปต่อยอดสร้างมูลค่าในระยะยาวมันยั่งยืนมากๆนะคะก็หวังว่าจะมาเจอกันมาสนุกกันนะคะก็ย้ำอีกครั้งว่ารับสมัครถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้30สิงหานะคะก็มาเจอกับบัลลังก์นักขาย2นะคะ King of Sales กันได้นะคะบอกเลยว่าสนุกแล้วก็ได้วิชานะคะได้แบบบรรยากาศอะไรก็แล้วแต่ที่คุณกลับไปเนี่ยมันจะหาที่ไหนไม่ได้อย่างแน่นอนครั้งหนึ่งในชีวิตมาเจอกันค่ะ
ครับขอเซตเดิมแล้วก็ให้ต้นหอมฝากถึงรายการการ
ได้ครับ
ค่ะ
สมัครเดี๋ยวเรายืนที่เซตเดิมเลย
โอเค
โอเค
โอเคโอเคเสร็จเลย
ขอประเด็นปิดท้ายแล้วครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาสัมภาษณ์แยกนะครับ พร้อม
ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะก็อย่างที่พี่อ้นบอกอย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้บางอย่างเนี่ยอาจจะต้องลองลงมือทำแล้วไม่แน่คุณอาจจะเป็นคนที่เราตามหามาร่วมสนุกกันค่ะมาสมัครกันเยอะๆค่ะ เรารับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ผู้ชนะเลิศรับเงินรางวัลสูงถึง1ล้านบาทค่ะรางวัลที่2นะคะ500,000 บาทแล้วก็ผู้ชนะเลิศอันดับที่3เนี่ยจะได้300,000 บาทยังไงมีเงินรางวัลมีประสบการณ์กลับไปอย่างแน่นอนนะคะเรารอที่จะเจอทุกคนอยู่นะคะสมัครวันนี้ถึง สิ้นเดือนสิงหาคมนี้
ใช่ครับผมแล้วก็ผ่านทางออนไลน์เลยครับ
นะคะ
search เข้าไปเลยฮะบัลลังก์นักขาย2นะฮะดูวิธีการสมัครเขาทำกันยังไงแล้วส่งมาครับส่งเป็นคลิปมานะฮะให้เราแบบรู้สึกว่าเราน่าสนใจมากที่สุดแล้วเราจะเลือกคุณเข้ามาร่วมรายการครับ
ค่ะแล้วมาสนุกกันเดี๋ยวเจอกันนะคะ
เจอกันครับ
อินเสิร์ตเลยครับ